โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า FIFA Online สาม นะจ๊ะ เป็นเกมที่คนหลายคนก็ชอบเล่น จิมๆ วันนี้ก็จะมาเปิดของนะจ๊ะ วันนี้ก็แบบ เรามาจะมารีวิวโหมดโหมดหนึ่งนะ ที่ซึ่งซึ่งที่ว่าแบบมันจะมีแต่ตัวบวกห้าทางนั้นนะนี่คือ live mode นะ แต่นี่เราเล่นไปแล้วคลิปที่แล้ว แล้วนี้เราก็คือตามสัญญานะ มารับของเรามาเปิดกับท่านผู้ชมกันเลยนะจ๊ะ มา รับทั้งหมดฟรุสิบห้าเหรอ นี่อะไรเหรอ เงินสีม่วง มันจะไม่โหลดนะสินะ สำเร็จก่อน สำเร็จ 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 เราจะมา แป๊บหนึ่ง เราจะมาอัญเชิญ ของที่แบบกรากกากเกียนก่อนนะจ๊ะ กดเลย ขอสักแบบแพ็กการ์ดนะจ๊ะ ข้างบนจุ๊บๆ ยี่สิบล้านก็ได้ โอ้ ตัวการ์ดเอามาทำไมฟ้า อืม อือหือ ศูนย์หก ขอซะ นี่นะนะ ศูนย์หกบวกห้า ไม่กระทับ ทับไหนวะ นี่ก็ได้ สักอย่างนะจ๊ะ ไปละ ฟุบปูสปุ๊บ เจ็ดเค ได้อะไรมาก็บ่ฮู้อ่ะ ด้านนี้มา นักเตะ เอ้ย ห้าสิบชื่อ เจ็ดเค มา ต่อ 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 นี่เลย นี่เลย มา เปิดอีกกล่องหนึ่ง วันนี้ พี่วี พาเซียนนะจ๊ะ โบนัสยี่สิบนัด ไปอีกกล่องหนึ่ง เขาจะแบบดีๆเหอะ นะ ห้าสิบ ห้าสิบกู โอเค ยูโน่ ห้าสิบ ห้าสิบกู ขอให้คุ้มนะ ถึงเติมเล็กๆน้อยๆ แต่ขอให้คุ้มเหอะ ทำไม ทำไม ถ้าเกิดถามทำไม ตังกูไม่มี โอเค เข้าใจแล้วกันนะ มา แล้วก็เปิด สาม อันสุดท้ายมา หนึ่ง อ่ะเงียบ มันไม่มีชน ตุ้ยอันนั้นมันตีบวกเฟย ฟุบโอ้โห คัดสองร้อยชื่อไม่เอาเว้ย โอ้ โอ้ยจับขมับรอ ตบมือทำเพื่อ เห็นไปสี่สี่สิบล้าน เลยหลง อ่าเอ้ย ก็หมดแล้วนะจ๊ะ หมดตูดหมดเกลี้ยงเลย นะจ๊ะ มาดูของที่เราใช้นี่เลย สองอันนี้แต่แล้วก็ นี่แน่ สองร้อยก่อนสองร้อยก่อน นะจ๊ะ ดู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  ขอนี้เถอะนะ ขอให้เจ็ดไข่ สัตว์เอ้ยยังโหด นี่ก็ได้กาก้า น่าจะสเปนทีมสเปนนี่ก็ อีหยังก็มาหัว อืม แต่เราก็จะแบบนะจ๊ะ ให้ตายเหอะโรบิน นี่เลยคัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มา นี่เดี๋ยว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 นี่ แล้วแบบเอาตัวหลักล้านมั่งไว้ข้างล่างนะจ๊ะบอกเลย ไปเลย ขอเถอะการ์ดตำนาน การ์ดในตำนาน เช็ดเคมาแล้วมาแล้วตัวนี้เลย สามล้านละแสน นี่ท็อปสองร้อยนี่อ่ะ เดี๋ยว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 ปั๊บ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 เอสเอ็ดชึบแชะแชะเปิดได้เปิดได้ โชว์โชว์อีกสักใบหนึ่งสักใบหนึ่ง ท็อปห้าสิบท็อปห้าสิบ นี่เลย เป็นไงสูตรผมสุดยอด ขอซะ หน่อยหนึ่งนะ นั่นนะ นี่เนี่ยเอา เอาแปดห้าลงมาเลยแปดสิบเอ็ด แปดสอง สิบ นั่นเลยมาเลย ไหนวะ อ๋อเราดูคนละที่ หายหายนี่ไง มา หนึ่งสองสามกดต่อไป มา ล้อหมุน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหรือเปล่า เอาเจ็ดเลย มา แปด แปดละ เก้ามาขอหลักเก้าเนี่ยสองล้านเอาวะ มามึงให้แค่นี้กูก็เอาแค่นั้นนั่นแหละ ถือว่าคุ้มนะจ๊ะ แสงนะแสงมาแสงมาเว้ย วันนี้ มีแววว่าจะเจ๊งแต่ก็ไม่เจ๊งนะจ๊ะ ก็ วันนี้ก็ถ้าใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub บ๊ายบายนะจ๊ะอีกอย่างอย่าลืมแชร์บ๊ายบาย เราพักแป๊บบ๊ายบายนะจ๊ะจิมเจมจุ๊บๆลาก่อน